พุ่นพุ่น เบิ่งหมูน้อยนำกันมันหนาวเด้นี่ พามันกินนมแล้วก็สิพามันไปซื้อเครื่องแต่ว่าอยู่หลวงพระบางนี่บ่มี บ่มีเสื้อให้หมูเด้อพี่น้องเสื้อหมูบ่มีมีแต่เสื้อหมาก็คิดว่าสิซื้อเสื้อหมาให้มัน เอาคอมันเอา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  เอาเข้าไป เฮ้อ หิวแห้งบ่เนี่ยหิวแห้งบ่เฮ้อ เอาเอาพุ่นน่ะพี่น้องดุเดือดขนาดเอาเอา เฮ้ย เอานี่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 เอาเอาเอานี่ นี่ เอา เอาลุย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 พุ่นน่ะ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  พุ่นน่ะพุ่นน่ะ บ่ฮู้จักหนาวบ่ฮู้จักหยังเลยเด้อพี่น้อง ฮะ พุ่นน่ะ เอาเอานี่ นี่นี่เอาเอา พุ่นน่ะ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 บ่ได้แม่งง่ายแม่ เอานี่นี่นี่ พุ่น โอ้ไปเอาให้มันกินอยู่ในมันซะพี่น้องอีต้นมัน กินแล้วก็อีกจักหน่อยนึงกินข้าวกินน้ำแล้วสิพามันไปรอซื้อเครื่องก่อน โหนะเอาให้นั่นบ่ฮู้ได้เอาเอา เอาเอาเอา กินเถอะแม่ เฮ้ยยืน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  ยืนขึ้นยืนขึ้นอ่ะอ่ะ อันนี้นี่นี่นี่ ยืนยืนเออยืนยืนเออ อันนี้นี่ยืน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  รอดรอดรอด ยืนยืนยืนนี่ ยืนขึ้นยืนขึ้น เอายืนยืน ยังบ่เห็นได้เนาะให้มันละพุ่นเออพุ่นน่ะ โอ้ยจะมันตาเนาะ ตานะ โอ้โอ้โอ้ย บุดเดียวหมดเดี๋ยวหมดน้ำมันมันบ่กินตอนพี่น้อง เออบ่หนาววะรอดบ่หนาววะ อืมเบิ่งไหม เบิ่งคือเบ่งเบ่งแต่ท้องแต่ว่าแถวนี้บ่ตุ้ยพี่น้อง พอได้ฮู้วิธีเลี้ยงหมูแล้วมันตุ้ยเนี่ยอันนี้หาก็ได้เดือนปลายเด้อ อยากให้มันเต็มเต็มร่องแถวนี้นะเห็นบ่แถวนี้เป็นกระดูกสันหลังอยู่แต่เวลามันกินเนี่ยมันตุ้ยตุ้ยที่ท้องนี่ ตุ้ยที่นี่ อืม กินกินกิน บุญรอดก็มีช่อง YouTube เลยเด้อพี่น้องมีช่อง YouTube แล้ว ชื่อว่าหมูน้อยบุญรอดเด้อช่อง YouTube เด้อหิบกินหิบกินโอ้ย อืม ดึงอองลองโอ้ย อืม อ๋อโอ้ย โอ้ยโอ้ยดึงไว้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  เอาดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ ดึงไว้กินไว้กินไว้กิน ไว้กินไว้กินไว้กินพี่น้อง โอ้ กินแต่น้ำนะก็กิน อาหารกินซี้นกินปลาเนี่ยว่าโอ้ยไปดูแต่น้ำหลายมันสิได้หยัง อืม อืม นี่บอลมันอยู่นะ เอาเต้นมาคุมนี่เลยเต้นเก่าขาดละเอามาคุมแล้วนี่ แต่คิดว่ามันอยู่ในมันสิอุ่นบ่แต่ว่าเอาถ้าเอาผ้าให้มันนอนมันดึงออกมาหมดเนี่ยมันเป็นอะไรบ่เข้าใจของมัน ถ้าเอาใส่ในหันหกเจ็ดโตมันเครื่องเครื่องเก่า ดึงออกมาที่มันบ่บ่นอน คาบออกมาดึงออกมานอนนอกมันบ่หนาวบ่นอนนอกจังซี่หือ หือรอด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 บ่หนาวบ่ ฮะ แต่ว่าตัวมันอุ่นเด้พี่น้อง หรือว่ามันเป็นสัตว์เนี่ยมันเป็นอันนี้บ่ เจ้านายเสี่ยวมันไปล่อฟิงไฟพุ่นพี่น้อง นมก็สิหมดแล้วเด้อนมเด้อนม ถุงครึ่งโลหนึ่งแปดสิบห้าพันกีบพี่น้องเอ้ย ประมาณ เจ็ดสิบบาทพุ่นละพี่น้อง บ่แม่นเจ็ดสิบบาทเด้ ร้อยหนึ่งหกสิบพันเนาะหกสิบปลายพันร้อยหนึ่งน่ะ ประมาณร้อย สี่สิบร้อยห้าสิบบาทพุ่นพี่น้อง อยู่ไทยถึกๆหนึ่งบัดมาอยู่ลาวโอ้ยนมถุงหนึ่ง ไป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 กินมันอิ่มกินกินกิน อืม เนี่ยเวลากินมากระเบ่งสิคือตุ้ยแต่ว่าบัดอันนี้มันนี่มันบ่ตุ้ยเด้อพี่น้อง อืม